สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3D ยี่ห้อ Samsung นะครับ นี่คือ Samsung Blu-ray Disc 3D นะครับ หรือว่า Samsung Blu-ray Disc 3 มิตินะครับ เป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับที่รองรับแผ่นได้ทุกแผ่นนะครับในช่วงณเวลานี้นะครับ ยกเว้น 4K เท่านั้นนะครับ เล่นได้ตั้งแต่แผ่น CD Audio แผ่น MP3 แผ่น C แผ่น VCD แผ่น DVD แล้วก็แผ่น Blu-ray แล้วก็แผ่น Blu-ray Disc 3 มิติ หรือว่า Blu-ray Disc 3D นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมีเพียงHDMI นะครับแล้วก็ สาย LAN แล้วก็สาย Coaxial นะครับถอดรหัสเสียง DTS 5.1 นะครับ Coaxial ในให้สัญญาณเสียงอย่างเดียวนะครับ ตัว Coaxial นะครับ ตัวนี้ HDMI ก็ให้ทั้งสัญญาณภาพและเสียงนะครับ ถอดรหัสเสียง Dolby Digital แล้วก็ DTS 5.1 ด้วยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับรีโมทแท้ๆเลยนะครับของ Samsung นะครับเอาละครับผมจะเปิดเครื่องนะครับ กดเปิดเครื่องนะครับ ก็จะมีไฟติดนะครับ นี่ครับโลโก้ 3 มิตินะครับ หรือว่าโลโก้ 3D นะครับเปิดมาแล้วครับ นี่ครับเปิดมาแล้ว ตอนนี้ผมใช้กับโปรเจคเตอร์ BenQ เลยนะครับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ มันก็จะเป็น โลโก้ขึ้นมาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบแผ่นกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบแผ่นภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ หนังฝรั่งนะครับ แผ่น Blu-ray นะครับ ผมไม่ได้ลองในส่วนของแผ่นอื่นๆนะครับ แต่รับประกันเลยนะครับว่าเล่นได้ทุกแผ่นนะครับ ยกเว้นแผ่น 4K เท่านั้นนะครับณเวลานี้ก็คือ CD Audio MP3 VCD DVD Blu-ray แล้วก็ Blu-ray Disc 3 มิตินะครับ หรือว่า Blu-ray Disc 3D นะครับเอาละครับเล่นแผ่นกันเลยครับ ใส่แผ่นเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ใส่แผ่นเข้าไปเป็นยังไงครับ รอสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ก็รอสักครู่นะครับนี่ครับมาแล้วครับ เห็นโลโก้มาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผม เนื่องจากว่าเครื่องเล่น Blu-ray 3D นะครับมี HDMI นะครับ แต่โปรเจคเตอร์ BenQ ตัวนี้ไม่มี HDMI ผมก็เลยใช้ ตัวแปลงนะครับ ตัวแปลงเป็น VGA ออก HDMI แล้วก็เป็น Audio out นะครับ สายเห็นไหมครับ สีเหลืองๆแดงๆมาเข้าตรงนี้ แล้วก็ไปออกที่ mix ได้นะครับนี่ครับ Audio จะอยู่ตรงนี้มาแล้วครับเป็นภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับเอาละครับเล่นเลยนะครับ ภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวนะครับอ้าวนี่ไม่ใช่รีโมทมันรีโมทมันอันนี้นะครับมิน่าละผมกดไปกดมาไม่ไปนะครับเอาละครับ ผมจะทดสอบนะครับ ทุกท่านนี่ครับรีโมทของมันจะอยู่นี่ใช้ตัวนี้กดนะครับ เอาละครับทดสอบแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับ การเล่นแผ่นนะครับเดี๋ยวนะครับ นี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับ เป็นภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชม สำหรับ Blu-ray 3D เครื่องนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับดูครับ ภาพแจ่มสีสันยอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3มิตินะครับหรือว่าเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3D นะครับยี่ห้อ Samsung นะครับอ่านได้ทุกแผ่นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสภาพเครื่องก็สวยทีเดียวนะครับ ฉายภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ ดูครับ สุดยอดจริงๆนะครับนี่คือการฉายภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับโปรเจคเตอร์ BenQ ตัวนี้ก็สุดยอดเช่นกันนะครับ นี่ครับเครื่องเล่น Blu-ray 3มิตินะครับหรือว่า Blu-ray 3D นะครับฉายมาในเครื่องฉายโปรเจคเตอร์เลยนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ นี่ครับสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ ฉายเข้ากำแพงไปเลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับสำหรับเครื่องเล่น Blu-ray Disc Samsung ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมกำลังทดสอบนะครับในการเล่นแผ่น ภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ดูกันครับ
I love you so much.
ดูครับสุดยอดครับคุณผู้ชม
I'm gonna ask MJ to marry me. Give her this.
It's the ring Uncle Ben gave me.
สุดยอดครับคุณผู้ชม
Harry!
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับสำหรับเครื่องเล่น Blu-ray ตัวนี้นะครับ สำหรับเครื่องเล่น Blu-ray Disc Samsung ตัวนี้นะครับก็ขายราคา 2,000 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ